ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เซนจะพาเพื่อนๆนะไปดัดผมอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการดัดผมประจำปีของเซนนะคะ เพราะว่าเซนอาจจะเข้าแบบร้านทำผมมาแค่ปีละครั้งเท่านั้น เพราะว่าเซนอาจจะชอบแบบไว้ให้มันแบบยาวมากๆ หรือว่าลอนมันคลายแล้วก็ค่อยไปทำนะคะ ซึ่งที่เนี้ยเขาทำดีมากๆทุกคน คือปีหนึ่งแบบเราไม่ต้องเข้าร้านทำผมบ่อย เพราะว่าเขาว่าทำแบบดีมากแล้วคุณภาพคือแบบเต็มร้อยเลยนะคะ แล้ววันนี้เซนก็จะพาทุกคนไปที่ ห้าสิบเจ็ด Total Beauty ค่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเซนไปทำที่อโศกนะคะ ซึ่งแบบว่าเซนทำทุกคลิปเลย แล้วก็มีคนถามว่าชื่อร้านอะไรอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่อโศกนะทุกคน เดี๋ยวเซนขึ้นชื่อ ไอ จี ไว้ให้เลย แล้วแบบทุกคนนะไป search หาได้เลยนะคะ ว่าแบบร้านอยู่ไหนเป็นยังไงหรือว่าทักไปถามแอดมินได้เลยนะทุกคน ซึ่งเซนบอกเลยว่าเดินทางสะดวกนะคะ คือแบบว่าสามารถไป บี ที เอส ก็ได้เนอะ ก็คือลงอโศกเลยนะคะ แล้วคือเซนอะเห็นว่าเขามีโปรพอดีทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นโปรที่แบบดีงามมาก เดี๋ยวเซนอะก็จะแบบว่ามาอัดให้ดูท้ายคลิปแล้วกันเนอะว่าแบบพอเราทำเสร็จแล้วอะมันจะสวยเช้งกระเด้งขนาดไหนนะคะ แล้วก็แบบว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเนอะ ซึ่งเซนคิดว่าอันเนี้ยโปรมันหมดแบบใกล้จะหมดแล้วหลังจากที่เซนอะคลิป on ไปนะคะ ยังไงก็ทุกคนก็แบบรีบดูแล้วก็รีบจองแล้วกันเนอะ เผื่อแบบว่ามันหมดโปรแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเซนก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆ ซึ่งแบบว่ามีคนถามแบบในคลิปที่ทำผมมาเยอะมากว่าแบบ
ดูแลรักษายังไงเป็นยังไงทำทรีทเมนต์ไหมเสียค่านู่นค่านี่เพิ่มไหม
เดี๋ยวเซนก็จะแบบว่ามารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปทำผมกันเลยดีกว่าค่ะ และเนี้ยเซนขอบอกก่อนว่า คืออันนี้เซนทำเสร็จนะ รอบเนี้ยเซนใช้เวลาประมาณแบบแค่สี่ชั่วโมงทุกคน อันนี้เซนคิดว่าค่อนข้างไว เพราะว่าบางครั้งอะเซนเคยทำแบบแบบหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเงี้ยคือค่อนข้างนานมาก
อันนี้ก็คือเซนทำเสร็จแล้วแบบทันทีนะทุกคนแบบผมฟูสวยงามสะใจมากตอนนี้แล้วเดี๋ยวเซนอะไปรีวิวดีกว่าว่าแบบสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวเซนก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาในแต่ละคลิปเนอะว่าแบบมีคำถามอะไรบ้าง เซนก็เลยจะรวบรวมนะคะคำถามเหล่านั้นทั้งหมดอะมาตอบในคลิปนี้ค่ะทุกคนอะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะก็คือผมเส้นเล็กผมบางสามารถทำได้ไหม สามารถทำได้ค่ะทุกคนแต่เซนจะบอกก่อนว่าผมอ่ะคือเวลาดัดออกมา มันจะได้ไม่แบบว่าหนาฟูแล้วก็แบบเป็นลอนขนาดเซนนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องไปถามช่างก่อนเนอะว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนผมเส้นบางเส้นเล็กเนี้ยแบบว่าทำออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง คือสามารถทำได้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบทรงแบบเซนเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าเซนเป็นคนผมเยอะแล้วก็ผมหนามากๆค่ะทุกคน แล้วก็แบบเส้นใหญ่ด้วยอะไรแบบนี้ มันก็เลยจะได้แบบว่าเป็นลอนที่เด้งแล้วฟูมากกว่าแบบปกติอะไรประมาณนี้นะทุกคน คำถามต่อไปดูแลยากไหม ก็คือสำหรับเซนนะเซนไม่ได้ดูแลอะไรเลยทุกคน คือเซนแค่แบบว่าใช้ทรีทเมนต์ทุกวันในการสระผมช่วยอะไรเงี้ย คือแล้วก็แบบว่ามีครีม มีบำรุงน้ำมันเซรั่มบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แต่โดยรวมแล้วคือเซนไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษเลย แต่ว่าเวลาที่เราดัดผมแล้วเงี้ยทุกคน แล้วเวลาเราไดผมอะเราจะไม่สามารถไดแบบปกติแบบปล่อยๆได้นะทุกคน คือเราจะต้องจับเป็นช่อ อ่ะเดี๋ยวเซนสมมติให้ดูนะคะ ก็คือจับเป็นช่อแบบนี้ แล้วเราอ่ะต้องหมุน อันนี้คือเซนชอบหมุนออก เซนเลยหมุนแบบนี้ ถ้าใครชอบหมุนเข้าก็อาจจะแบบหมุนอีกแบบนึง เซนก็จะแบบอย่างนี้ แล้วเวลาผมเปียกอ่ะ มันจะเป็นลอนใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็จะต้องดัดแบบเวลามันเป็นลอนอย่างนั้นอะตลอดเวลา เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเป็นลอนอยู่กับเรานานขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติใครที่แบบว่าแบบไดตรงๆเลยอ่ะ คือมันจะเป็นลอนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นลอนที่แบบลอนฟูๆอ่ะทุกคนนึกออกป่ะ เป็นลอนแบบไม่ได้เป็นลอนแบบม้วนๆแบบนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยเซนก็คือไม่ได้ดัดเพิ่ม ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มหลังจากทำเสร็จนะทุกคน เพราะว่าเขาห้ามทำอะไรเลย แล้วก็ห้ามสระผมด้วยนะคะ แล้วต่อมาก็คือผมเสียไหม คือเซนอะทำอะคือเซนไม่เคยไว้ผมตรงเลยหลังจากที่เจอร้านนี้แล้วก็ดัดผมตลอด ห้า ปีนะทุกคน คือเซนทำร้านเนี้ยมาแล้วทั้งหมดอะห้าครั้งใช่ไหมคะ คือสำหรับเซนเซนบอกว่าผมเสียค่ะทุกคน แล้วคือเซนอะไม่ได้ทำทรีทเมนต์ที่แบบเข้าเครื่องอะไรเพิ่มเติมด้วย ต่อไปก็คืออาจจะต้องดูแลมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเซนอะทำค่อนข้างหลายรอบมากๆมากๆๆๆแล้วด้วยนะ แต่ถ้าสมมติใครอะที่แบบผมสุขภาพดีโอเค แล้วแบบเพิ่งอยากจะทำครั้งแรกนะคะ เซนก็คิดว่ามันไม่ได้เสียขนาดนั้นทุกคน เซนคิดว่ามันแบบโอเคเลย ก็คือมันไม่ได้แย่นะ ถ้าทุกคนบำรุงดีด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วต่อมาก็คือทำหนึ่งครั้งสามารถอยู่ได้นานไหม ทุกคนจะบอกว่าแบบนานแบบนานมากๆๆๆๆๆเซนอะทำใช่ไหมสมมติอันเนี้ยอมกราเซนไม่ทำใช่ไหมทุกคน คือปีหน้าเซนก็ค่อยเข้าอีก เพราะว่าคุณภาพมันดีมากๆทุกคน คือเซนอยากให้ทุกคนไปลองจริง อันนี้เซนไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้คือจ่ายเงินทำเองทุกครั้ง แล้วคือเซนคิดว่ามันดีแบบคุณภาพดีมาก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 ๆแหละเสนาเลยอยากแนะนำให้ทุกคนอะได้แบบไปทำไปลองทำเพราะว่ามันดีมากๆจริงๆนะทุกคนคือแบบว่าเพื่อนเซนที่แบบไปทำตามอะไรเงี้ยก็แบบมาบอกว่าเฮ้ยร้านนี้มันถูกเลยดีมากๆจริงๆเหมือนกันนะคะ ตามที่แบบว่าได้ไปทำแล้วจริงๆเนอะแล้วก็คือมีคนถามว่ากลิ่นสารเคมีแรงไหมเซนบอกเลยว่าไม่แรงนะทุกคนคือเซนแบบว่ามันไม่ได้ฉุนจนเราอยู่ไม่ได้ คือมันแบบตอนนี้เซนไม่ได้กลิ่นนะ ถ้าเราไม่ได้แบบจับผมแล้วเอามาดมอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาก็คือไม่ได้กลิ่นสามารถอยู่ได้แบบปกติชิลมากแล้วคือมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบเหม็นนะทุกคนมัน feel เหมือนเราสระผมใหม่ๆแล้วก็เป็นกลิ่นเหมือนแบบ feel น้ำยาอะไรอย่างงี้เซนคือไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเลยแบบว่าชิลมากนะคะ แล้วก็อันนี้มีคนถามว่าแบบว่าต้องจองคิวไหมเซนแนะนำอ่ะให้จองคิวดีกว่า walk in นะทุกคนเพราะว่าร้านเขาแบบคิวแน่นมากแบบคนเยอะทุกครั้งที่เซนไปเลยอะเซนแนะนำให้แบบจองไปดีกว่าเนอะก็เดี๋ยวเซนขึ้น ไอ จี ไปให้ทุกคนก็ทักไปถามแอดมินแล้วก็จองดีกว่านะอันนี้ก็แบบมีคนถามว่าดัดไปแล้วสามารถมัดผมได้ไหมก็คือสามารถมัดผมได้ปกติรัดผมติดกิ๊บถักเปียคือได้แบบทุกอย่างเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยหลังทำเสร็จอะห้ามทำอะไรกับผมเลยหลังทำเสร็จสองวันนะทุกคนก็คือหลังจากที่เราทำแล้วก็นับไปอีกสองวันใช่ไหมก็คือห้ามสระผมห้ามดัดผมห้ามไดผมห้ามรัดผมห้ามถักเปียห้ามทำอะไรเลยเพราะว่าลอนมันอาจจะแบบว่าหยิกหยักได้ทุกคนอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าให้เก็บทรงแบบนี้ไว้ก่อนแล้วคือที่เซนน่ามาทำคลิปตอนนี้เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นนะคะซึ่งจริงๆอ่ะกว่าคลิปเซนจะออกอ่ะมันน่าจะแบบใกล้หมดโปรแล้วทุกคนแต่ถ้าสมมติใครอ่ะเห็นตอนนี้นะเซนแนะนำเลยว่าให้จองเลยเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรก็คือทำทรีทเมนต์แบบสี่ร้อยบาทฟรีนะคะทุกคนซึ่งจริงๆอ่ะเขามีทรีทเมนต์หลายแบบมากซึ่งราคาก็จะแบบว่าคุณภาพก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าเนี้ยก็คือจะได้แบบฟรีทรีทเมนต์สี่ร้อยบาทซึ่งรอบเนี้ยเซนได้ทำทรีทเมนต์ด้วยเพราะปกติเซนไม่ค่อยทำทรีทเมนต์เลยทำให้ผมมันสุขภาพแย่ทุกคนแต่คือถ้าใครทำอะเซนก็แนะนำให้ทำทรีทเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมซึ่งอันเนี้ยเป็นการดัดผมอ่ะเก้าร้อยบาทจริงๆนะทุกคนคือแบบว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถ้าเราไม่ได้ตัดผมหรือทำทรีทเมนต์คือสมมติแบบเราโอเคเราพอใจกับสภาพผมแล้วหรือความยาวแล้วเราก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็แบบดัดผมอย่างเดียวค่ะเก้าร้อยก็คือเก้าร้อยจริงๆแบบเก้าร้อยบาทเลยแต่ถ้าสมมติใครจะตัดผมนะคะอย่างเซนเนี่ยเซนตัดผมไปใช่ไหมทุกคนก็คือเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะคะก็คือราคาดัดอะเก้าร้อยแล้วก็ราคาตัดผมด้วยอ่ะสามร้อยก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะแล้วคือตอนเนี้ยเขามีโปรทรีทเมนต์ใช่ไหมฟรีก็เลยราคาแค่ หนึ่ง พันสองร้อย บาทถ้วนทุกคนคือมันแบบคุ้มมากเลยนะเอาจริงหรือถ้าใครไม่ตัดผมก็คือแค่เก้าร้อยบาทอะกำเงิน หนึ่งพัน บาทยังมีทอนนะคือมันคุ้มมากๆจริงๆเซนอยากให้ทุกคนอะไปลองนะคะเพราะว่าเซนคิดว่ามัน work แล้วแบบมันถูกและดีมากๆไม่นั้นเซนไม่ทำคลิปแบบทุกปีที่ทำที่ไปทำผมอะทุกคนคือเซนอยากรีวิวแล้วแบบให้ทุกคนแบบรู้จักร้านนี้แล้วก็ไปทำเยอะๆนะคะอันเนี้ยถ้าทุกคนอะถ้าสมมติใครแบบอยากทำแล้วแบบเอ้ยไม่รู้จะยังไงดีเดี๋ยวเซนขึ้นรูปตึ้งแล้วแคปไปหาช่างก็ได้นะคะว่าแบบอยากดัดผมประมาณนี้คือทักไปสอบถามหรือว่าแบบขอคำปรึกษาก่อนก็ได้เนอะว่าแบบสามารถทำได้ไหมแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็คือแคปไปบอกช่างได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เซนน่าขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซนด้วยนะคะทุกคนคือเซนอยากให้ทุกคนอะไปลองจริงๆนะคะแล้วแบบใครไปทำมาแล้วมันดีมันปังยังไงบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะบ๊ายบาย